15 คำถามและ 15 คำตอบจากองค์การอนามัยโลกเกี่ยวกับไวรัสโควิด -19 มีอะไรยังไงบ้าง คลิปนี้ผมสรุปนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินนามณีครับกับช่องเท่าแก่ใหม่ครับเรายังอยู่กันในภาวะของไวรัสโควิด -19 ระบาดนะครับตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่บ้านนะครับก็มีโอกาสที่จะศึกษาเกี่ยวกับตัว ต่างๆนะครับเกี่ยวกับไวรัสโควิด -19 นะครับวันนี้ผมนำประเด็นที่ทางองค์การอนามัยโลกครับเขาสรุปประเด็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับตัวไวรัสตัวนี้ครับมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับมีประมาณ15คำถามนะครับแล้วก็เป็น15คำตอบที่ผมคิดว่าเราน่าจะรู้กันไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้เราจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในการใช้ชีวิตของเราในช่วงภาวะปัจจุบันนะครับเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกก่อนละกันนะครับ คำถามแรกเกี่ยวกับตัวไวรัสโควิด -19 ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราใช้เครื่องวัดอุณหภูมินะครับว่ามันมีประสิทธิภาพอย่างไรนะครับสามารถระบุผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือนะครับจากองค์การอนามัยโลกก็ต้องบอกว่าตัวเครื่องสแกนหรือเครื่องวัดอุณหภูมินะครับสามารถระบุตัวผู้ที่ติดเชื้อได้นะครับ ก็ต้องอยู่ดูในอุณหภูมิที่ตามเกณฑ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวเครื่องนี้ครับไม่สามารถที่จะระบุครับว่าผู้ติดเชื้อเนี่ย คนที่ยังไม่มีอาการนะคือติดเชื้อแต่ยังไม่มีอาการนะอุณหภูมิยังไม่ถึงระดับที่กำหนดนะครับซึ่งการอยู่ในระยะของการติดเชื้อเนี่ยอยู่สักประมาณ 2-10 วันนะครับ ถึงจะมีอาการไข้ถึงจะบ่งบอกได้นะครับเพราะฉะนั้นครับ คนที่ติดเชื้อแล้วมีไข้แล้วอยู่ในเกณฑ์แล้ว บอกได้แน่นอนครับว่าคนนี้ป่วยแต่คนที่อยู่ในช่วงระยะที่ตัวไวรัสมันอยู่ในร่างกายแต่มันยังไม่ออกฤทธิ์ออกเดชนะครับจะอยู่ในช่วงภาวะของการที่เราเป็นพาหะในการที่จะแพร่เชื้อต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นครับเป็นแล้ววัดได้แต่ถ้ายังไม่เป็นเนี่ยระบุไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นครับหน้าที่เราตอนนี้ครับอยู่บ้านครับอย่าออกไปไหนเพราะเราก็ไม่รู้ว่าในร่างกายเรามีเชื้อนี้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่บ้านเพื่อให้เชื้อมันลดการแพร่กระจายออกไปนะครับนั่นคือคำถามข้อที่1นะครับคำถามข้อที่2ครับ คำถามข้อที่2ก็คือหลอด UV ครับสามารถฆ่าเชื้อนะครับตัวไวรัสโควิด -19 ได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือนะครับเราไม่ควรนำตัวหลอด UV นะครับในการฆ่าเชื้อที่มือนะครับหรือส่วนต่างๆคือมาสแกนเนี่ยของร่างกายนะครับเพราะตัวรังสี UV นะครับสามารถทำให้เราผิวเราระคายเคืองได้นะครับแต่มันอาจจะใช้ได้ครับในเรื่องของพวกเครื่องกรองน้ำนะครับต่างๆนะเวลาเราจะทานเนี่ยมันก็ใช้ในเรื่องของการฆ่าเชื้อนะครับหรือเป็นห้อง พิเศษในการที่ฆ่าเชื้อเหล่านี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นครับการนำมาสแกนร่างกายเราไม่เหมาะสมนะครับ มันจะมีผลเกี่ยวเนื่องนะครับทำให้ร่างกายเรา เกิดการระคายเคืองได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับไม่แนะนำนะครับ มาถึงคำถามข้อที่ 3 ครับ คำถามข้อที่ 3 ครับ การฉีดพ่นแอลกอฮอล์นะครับหรือคลอรีนใส่ตามตัวสามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้หรือไม่นะครับคำตอบคือฆ่าไม่ได้นะครับ การฉีดพ่นแอลกอฮอล์หรือคลอรีนไม่สามารถ ฆ่าเชื้อไวรัสที่เข้าสู่ร่างกายไปแล้วได้ คือถ้าเข้าไปร่างกายแล้วมันฆ่าไม่ได้นะครับ การฉีดพ่นเหล่านี้ครับอาจจะสร้างความเสียหายต่อเสื้อผ้านะครับ และเยื่อบุต่างๆของร่างกายเช่นตาจมูกปากนะครับ ทั้งแอลกอฮอล์และคลอรีนครับสามารถฆ่าเชื้อบนผิววัสดุต่างๆได้นะครับ แต่ต้องใช้อย่างถูกต้องตามคำแนะนำเพราะฉะนั้นครับเราก็ควรใช้กับตัวพวก ประตูบ้านพื้นอะไรต่างๆ ในการที่ฆ่าเชื้อเนาะนะครับ ส่วนร่างกายเราใช้ในของพวกเจลแอลกอฮอล์นะครับ นั่นคือคำถามข้อที่ 3 ครับคำถาม ข้อที่ 4 ครับ เครื่องเป่ามือสามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้หรือไม่นะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับ เครื่องเป่ามือไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นะครับ เราควรล้างมือด้วยน้ำและสบู่นะครับ หรือถูมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อป้องกันการ ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ เมื่อล้างมือจนสะอาดแล้วควรทำมือให้แห้งด้วยเครื่องเป่านะครับ หรือเช็ดด้วยกระดาษเช็ดมือนะครับ นั่นคือคำถามข้อที่ 4 ครับ ต่อไปครับคำถาม ข้อที่ 5 ครับ ควันหรือแก๊สจากพลุและประทัดช่วยป้องกันไวรัสโควิด -19 ได้หรือไม่นะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับ การสูดดมควันหรือแก๊สพวกนี้นะครับ จะทำให้เกิดอันตรายและไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นได้นะครับ ควันเหล่านี้ครับมันมีสารที่มีชื่อว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ ซึ่งเป็นพิษอ่อนๆนะครับต่อร่างกายนะครับ และบางคนอาจจะมีอาการแพ้นะครับ อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองตา คอ จมูก และปอดนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดโรคหืดหอบต่างๆ ตามมานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสูดดมพวกนี้เข้าไปกันว่าเราไม่ได้เป็นตัวเจอไวรัสนะครับ แต่เราก็จะกลายเป็นเรื่องของ หืดหอบจากพวกควันพิษเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำนะครับ นั่นคือคำถามข้อที่ 5 ครับ คำถามข้อที่ 6 ครับ การรับพัสดุ คำถามข้อที่ 6 ครับ การรับจดหมายหรือกล่องพัสดุนะครับ ปลอดภัยหรือไม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าปลอดภัยนะครับ คนที่ได้รับจดหมายนะครับ หรือกล่องพัสดุนะครับ ไม่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ จากการวิเคราะห์ที่ผ่านมาครับ เราพบว่านะครับตัวไวรัสโควิด -19 เนี่ยไม่สามารถมีชีวิตได้นานเมื่ออยู่บนสภาวะแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมเช่น จดหมายนะครับหรือกล่องพัสดุนะครับเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะคือมันมีระยะเวลาของมันอยู่เว้นแต่ว่านะครับคนที่มาส่งเขาติดเชื้อแล้วจังหวะนั้นเขาก็ถือมือไม่ได้มีการป้องกันนะครับส่งให้เรานะครับมันก็อาจจะมีติดนะแต่ว่าช่วงระยะเวลาที่กล่องมันอยู่ในการเดินทางอันนี้ไม่ติดแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นครับ ไม่ติดนะครับไม่มีความเสี่ยงครับแต่ยังไงก็ดีครับการรับพัสดุคุณก็ควรล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือฉีดด้วยเจล หรือฉีดด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อด้วยนะครับนั่นคือคำถามข้อที่6ครับ คำถามข้อที่7ครับ สัตว์เลี้ยงครับสามารถแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 ได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือในปัจจุบันครับยังไม่มีหลักฐานที่ระบุชัดเจนว่าสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นหมาแมวนะครับสามารถติดเชื้อตัวนี้ได้นะครับอย่างไรก็ตามครับเราก็ควรที่จะล้างมือด้วยน้ำและสบู่ หลังจากสัมผัสพวกสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ครับเพราะนอกจากตัวพวกนี้มันจะมีไวรัสนะไวรัสเนี่ยยังไม่ระบุนะแต่มันมีพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับที่ถ้าเราไม่ล้างมือเอาเข้าปากมันก็อาจจะมีเชื้ออื่นๆตามมานะครับเพราะฉะนั้นครับตัวไวรัสโควิด -19 ยังไม่มีหลักฐานนะครับ นั่นคือคำถามข้อที่7ครับต่อไปครับคำถามข้อที่8ครับวัคซีนป้องกันโรคปอดอักเสบสามารถป้องกันเราจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือไม่ได้นะครับวัคซีนป้องกันโรคปอดอักเสบเนี่ย เช่นวัคซีนป้องกันโรคที่ติดเชื้อจากนิวโมคอลัสนะครับและวัคซีนที่ป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียอีโมฟิลุสนะครับอินฟลูเอนเซ่นะครับ ชนิด B หรือ ฮิปนะครับไม่สามารถป้องกันเราจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นะครับ เชื้อนี้ยังเป็นเชื้อใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็มันอาจจะต้องรอระยะเวลาในการที่จะสร้างวัคซีนนะครับแล้วก็หาตัว ยาที่มันจะเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือวัคซีนพวกนี้ใช้ไม่ได้นะครับต้องมีการวิจัยขึ้นมาใหม่นะครับ และนั่นก็คือคำถามข้อที่9และนั่นก็คือคำถามข้อที่8ครับต่อไปครับ คำถามข้อที่9การล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเป็นประจำจะป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้หรือไม่นะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับว่าการล้างมือด้วยน้ำเกลือเนี่ยจะป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นะครับ แต่ก็มีหลักฐานจำนวนหนึ่งครับที่บ่งชี้ว่าการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือครับจะทำให้เราหายจากการเป็นหวัดธรรมดาได้เร็วขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามครับการล้างจมูกไม่ได้ช่วยป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจเช่นโควิด -19 นะครับก็คือช่วยทุเลาคือทำให้โพรงจมูกเราโล่งขึ้นนะครับเวลาเราล้างอาจจะพาตัวเชื้อโรคออกไปได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับนี่คือคำตอบข้อที่9ครับ คำถามข้อที่ 10 ครับน้ำยาบ้วนปากป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ไหมนะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนที่ระบุว่าน้ำยาบ้วนปากเนี่ยจะป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 นะครับการใช้น้ำยาบ้วนปากนะครับบางยี่ห้อสามารถที่จะกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้นะครับบางชนิดนอกในร่างกายได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าครับไอตัวน้ำยาบ้วนปากเนี่ยจะช่วยป้องกันจากตัวไวรัสโควิด -19 ได้นะครับนั่นคือคำตอบข้อที่ 10 ครับ คำถามข้อที่ 11 ครับ การทานกระเทียมนะครับสามารถป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือการทานกระเทียมเนี่ยเป็นอาหารมีประโยชน์ในเรื่องของสรรพคุณบางอย่างในการต้านเชื้อจุลินทรีย์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีหลักฐานจาก การระบาดของโรคโควิด -19 นะครับว่าตัวเนี้ยจะช่วยป้องกันตัวโควิด -19 ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับกระเทียมเป็นสมุนไพรนะครับที่ทำช่วยเพิ่มเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเรานะครับการทานไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับถึงแม้อาจจะยังไม่มีงานวิจัยว่าป้องกันแต่ถ้าร่างกายเราแข็งแรงนะครับมันก็อาจจะต่อสู้กับโรคได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับและนั่นก็คือคำตอบข้อที่ 11 ครับต่อไปครับ คำถามข้อที่ 12 การทาน้ำมันงาสามารถป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสโควิด -19 เข้าสู่ร่างกายได้หรือไม่นะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับตัวน้ำมันงาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำลายเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นะครับ มันมีสารเคมีที่มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อบางชนิดที่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นะครับ บนพื้นผิวนะครับเช่นน้ำยาฟอกขาวนะครับหรือน้ำยาฆ่าเชื้อที่มีส่วนผสมของคลอรีนนะครับ สารตัวทำละลายเอทานอล 75% นะครับ กรดเบอร์อะซิติกนะครับและตัวคลอโรฟอร์มนะครับอย่างไรก็ตามครับ สารเคมีและน้ำยาฆ่าเชื้อข้างต้น แทบไม่มีผล ต่อเชื้อไวรัสเลยนะครับถ้าหากเรา นำมาทาที่ผิวหรือ แม้แต่การสูดดมเข้ามาใกล้ๆนะครับสูดดมเข้าไปเนี่ย ในทางตรงกันข้ามครับก็อาจจะส่งผลอันตรายต่อร่างกายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คำตอบก็คือไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับและนี่ก็คือคำตอบข้อที่ 12 ครับต่อไปครับคำถามข้อที่ 13 เชื้อไวรัสโควิด -19 ครับส่งผลต่อผู้สูงอายุเท่านั้นหรือว่าคนวัยอื่นๆก็มีความเสี่ยงต่อการติดโรคด้วยนะครับคำตอบก็คือครับทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดนะครับก็สามารถติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ครับดังนั้นครับ ผู้ที่สูงอายุและผู้ที่มีความเสี่ยงเช่นอาจจะมีโรคประจำตัวโรคหอบโรคเบาหวานโรคหัวใจนะครับจะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่เป็นโรคแล้วเกิดความรุนแรงมากยิ่งขึ้นคือตัวไวรัสมันก็จะเข้าไปกระตุ้นให้โรคที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันก็หนักไปยิ่งขึ้นนะครับองค์การอนามัยโลกครับแนะนำให้ประชาชนทุกคนทุกช่วงวัยครับระวังป้องกันตัวเองจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ ให้ทำตามหลักอนามัยนะครับการล้างมือบ่อยๆนะครับกินร้อนช้อน กูนะครับแล้วก็ ไม่ออกจากบ้านนะครับไอจามก็มีตัวแมสปิดเอาไว้นะครับและนี่ก็คือคำตอบข้อที่13ครับต่อไป คำถามข้อที่14ครับยาปฏิชีวนะสามารถป้องกันไวรัสโควิด -19 ได้ไหมนะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับยาปฏิชีวนะที่มีอยู่นะครับไม่สามารถป้องกันและรักษาโรคที่เกิดจากไวรัสตัวนี้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเชื้อใหม่นะครับยาปฏิชีวนะเนี่ยมันช่วยในเรื่องของแบคทีเรียนะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งครับดังนั้นยาปฏิชีวนะใช้ในการป้องกันรักษาไม่ได้นะครับดังไรก็ตามครับ เวลาเราเข้าไปรักษาเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ ในโรงพยาบาลครับเราอาจจะได้รับยาปฏิชีวนะครับเพื่อเข้าไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวไวรัสนะครับมันเข้าไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับ คำถามข้อที่15ครับ มียาตัวไหนที่สามารถป้องกันและรักษาเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้หรือยังครับคำตอบก็คือครับในปัจจุบันครับยังไม่มียาป้องกันและรักษาโดยเฉพาะนะครับอย่างไรก็ตามครับผู้ที่ติดเชื้อควรได้รับการดูแลที่เหมาะสมนะครับ ได้รับการดูแลที่เหมาะสมเพื่อทุเลานะครับใช้คำว่าทุเลาและรักษาอาการผู้ที่ป่วยที่มีอาการรุนแรงควรได้รับการดูแลขั้นสูงสุดนะครับกำลังมีการศึกษาวิธีการรักษานี้อย่างเข้มข้นนะครับซึ่งยังจะต้องผ่านการทดสอบนะครับและก็ทดลองในลักษณะของคลินิกในห้องวิจัยนะครับก่อนนำมาใช้จริงองค์การอนามัยโลกครับเร่งสนับสนุนและวิจัยพัฒนา การรักษาร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรที่เกี่ยวข้องหลายๆฝ่ายครับ และนี่ก็คือ15คำถามครับที่องค์การอนามัยโลกครับออกมาให้คำตอบกับพวกเราว่าเราควรทำหรือไม่ควรทำอะไรอุปกรณ์อะไรใช้ได้ไหมใช้ได้หรือไม่ได้นะครับทั้งหมด15ข้อนะครับและที่สำคัญครับปัจจุบันครับเราอยู่ในภาวะที่ต้องอยู่บ้านครับเพราะฉะนั้นครับ อยู่บ้านครับลดการแพร่เชื้อนะครับ1ครับเราลดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อครับ2เราเองครับการไม่ออกไปเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าเราอยู่ในสถานะไหนเราจะเป็นพาหะให้กับคนอื่นครับการที่เราหยุดอยู่กับบ้านเราจะช่วยสังคมลดการแพร่การกระจายของตัวไวรัสโควิด -19 ครับมาช่วยสังคมได้ง่ายๆครับกับการที่เราอยู่กับบ้านครับลดโอกาสการแพร่เชื้อนะครับเพราะเราไม่รู้ครับว่าเราจะเป็นพาหะไหมหรือเราออกไปแล้วเราจะเจอกับตัว คนที่เป็นพาหะแล้วนำเชื้อเข้ามาในบ้านไหมนะครับการอยู่กับบ้านเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับและนี่ก็คือคลิปดีๆจากช่องเถ้าแก่ใหม่ในช่วงภาวะวิกฤตโควิด -19 ครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่ครับอย่าลืมกด ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ